ตอนที่1เนื้อคู่มีจริงหรือไม่ คนที่เราคบอยู่เป็นเนื้อคู่หรือเปล่า ถาม เนื้อคู่มีจริงหรือไม่ใช้เกณฑ์อะไรวัดว่าคนที่เราคบอยู่เป็นเนื้อคู่ของเราหรือเปล่า นอกจากนี้กรรมและบุญจะส่งผลต่อการเกิดมาเป็นคู่กันได้อย่างไร เนื้อคู่ในแบบที่ชาวโลกเพ้อว่าเป็นไปตามอุดมคติ ชนิดที่ติดตามกันไปทุกภพทุกชาติไม่พรากจากกันเลยนั้นไม่มีหรอกครับ ดูจากในชาดกก็ได้ บางชาติพระนางพิมพาคู่บารมีของพระโพธิสัตว์ยังเป็นมเหสีของพระอานนท์เลย สิ่งที่ควรดูเมื่อเข้าคู่กันแล้ว 1. รู้สึกว่าใช่หรือเปล่า คือเป็นเรื่องของสัญญาณที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกล้วนๆ 2. เกิดแต่เรื่องดีๆเมื่ออยู่ด้วยกันหรือเปล่า คือวัดผลของอดีตกรรมที่ให้เป็นวิบากฝ่ายดี 3. ร่วมกันเปลี่ยนอุปสรรคหรือเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้หรือเปล่า คือดูปัจจุบันกรรมที่เอื้อให้เกื้อกูลร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้แค่ไหน 4. เกิดแรงบันดาลใจให้คิดพูดทำดีๆต่อกันและต่อคนรอบข้างหรือเปล่า คือปัจจุบันกรรมที่จะให้ผลเป็นวิบากอนาคตที่สดใสหรือไม่ เท่าที่ผมพบมาคู่ที่จะลงใจกันด้วยบุญเลี้ยงใจกันด้วยบุญไม่ขาดสายเท่านั้นที่ไม่เบื่อไม่แห้งแล้งต่อกันเสียก่อนตาย สรุปคือเข้าคู่กันแล้วรู้สึกดีๆเกิดเรื่องดีๆก็ใช่เลยครับและไม่ต้องไปหมายมั่นเอาว่านั่นคือเครื่องแสดงความถาวรเป็นเนื้อคู่นิรันดร์ เพราะสังสารวัฏไม่มีอะไรอย่างนั้นให้มีแต่เปลี่ยนกับเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงเท่านั้น การที่มีอัตภาพได้มาเจอกันแล้วรู้สึกดีก็ถือว่าเป็นบุญเก่าที่ให้ผลเป็นกุศลวิบากอยู่แล้ว นั่นเป็นของในอดีตล้วนๆนับแต่วินาทีแรกที่พบกันแม้ว่าวิบากเก่าอาจจะยังให้ผลไม่หมดสิ้น มีแรงหนุนให้อยากคบหาหรือมีความหนุนเนื่องให้เกิดเหตุการณ์ดีๆปัจจัยประกอบดีๆก็ต้องถือว่าทั้งสองต้องเลือกเอาเองกำหนดเอาเองว่าจะทำปัจจุบันให้เป็นอย่างไร ถางทางอนาคตให้ดีร้ายแค่ไหน จะเลี้ยงความรู้สึกดีต่อกันไว้ได้นั้น บุญเก่าอาจมีส่วนในแง่ของการเอื้อปัจจัย แต่ไม่ได้เป็นประกันชัดเจนเหมือนบุญใหม่แน่นอน ทำนองเดียวกันกับที่เราอาจใช้ชีวิตตอนต้นเร่งสร้างเงินทอง เมื่อมีฝากธนาคารหลายๆล้านแล้ว ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยหนุนเนื่องที่ดีที่จะสร้างความสุขสมบูรณ์ให้ชีวิต แต่ใครจะรู้ คนบางคนพอมีเงินมาก แทนที่จะใช้ในทางดี กลับเอาไปเล่นพนัน ลงขวดเหล้า ลงอ่างน้ำ เป็นพิษสุราเรื้อรังก็ได้ เป็นเอสก็มี หรือแย่น้อยกว่านั้นหน่อย ก็อาจเอาแต่กินกินนอนนอน เงินทองไม่สะสมเพิ่ม ขณะที่ต้องจ่ายมากตามฐานะที่รวยมาก ในที่สุดก็หมดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเมื่อเวลาผ่านไป ทำนองเดียวกัน สมมุติว่าสองคนสร้างบุญมาด้วยกัน ชาติใกล้ ชักชวนกันทำทานเป็นงานอดิเรก ต่างฝ่ายต่างก็ได้แดนเกิดร่ำรวยไม่ขัดสน พอมาเจอกัน คบกัน อยู่ด้วยกันไม่ทันไร อยากทำธุรกิจค้าขาย ก็อาจรวยไม่รู้เรื่อง ชาติใกล้เตือนกันและการตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ต่างฝ่ายต่างมีรูปร่างหน้าตาต้องใจเพศตรงข้าม พอมาเจอกัน ก็เอ็นดูเสน่หา หลงไหลในกันและกันรุนแรง ชนิดที่ใครอื่นหมื่นแสนก็ทำให้หลงไม่ได้เท่า ชาติใกล้ อาจจูงมือกันเข้าวัดเข้าวา ฝึกภาวนาให้เกิดความตั้งมั่นทางจิตใจ เจริญปัญญาให้แก่กล้า หวังความหลุดพ้นในที่สุดด้วยกัน ตั้งความปรารถนาว่าจะพบเพื่อเกื้อกูลกันให้ถึงที่สุดทุกข์ ไม่ขวางกันและกันในเส้นทางมรรคผล พอมาเจอกันก็เกิดความผ่องใส เย็นรื่น แค่อยู่ด้วยกันเฉยๆ ก็อาจเป็นแรงสะกิดอีกฝ่ายให้สงบลงจากทุกข์ และโน้มน้าวกันให้ใฝ่แต่เรื่องแสนดี งดงามไม่เป็นที่ระคายต่อกัน เจอพระสงฆ์องค์เจ้าก็แต่ที่ดีๆ ไม่ลุ่มหลงประเภทพาญาติโยมลงเหว เป็นต้น หน้าที่ของวิบากฝ่ายกุศลเป็นอย่างนั้น ให้ผลตามเหตุปัจจัยเป็นเรื่องๆ ผมเคยพบคู่ตัวอย่างที่วิบากเก่าให้ผลดีรุนแรงพรั่งพร้อมมาบ้าง ประเภทนี้จะได้เปรียบตรงที่เจอกันปุ๊บจะรู้สึกว่าเข้ากันได้ปั๊บ และเกิดแรงบันดาลใจจะทำกุศลชนิดล้นๆร่วมกันแต่แรก อย่างไรก็ตามมีอีกมากนักที่ทำบุญมาด้วยกันแค่ระดับทาน อาจรวยร่วมกันเจอกันยิ่งรวยมหารวยเป็นบ้าเป็นหลัง แต่ปัญญาที่จะประคองรักร่วมกันอาจขาดไปได้กันแล้วก็เบื่อกันไม่ต่างกับเสพสมบัติชนิดอื่นๆฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอาจมักมากในกามจนต้องออกไปเลอะเทอะข้างนอก และคนมีเงินนั้นผิดศีลได้มากข้อนักคงไม่ต้องขยายความ มีอีกมากนักที่ชวนกันรักษาศีลมาก่อนจะโกหกนั้นไม่เอาบี้มดตบยุงก็ไม่ยอมแต่ขาดทานบารมีร่วมกันมา ชวนกันอดออมชวนกันตระหนี่เสียมากเพราะไม่รู้ค่าของทานไม่เชื่อผลของทาน เกิดมาเจอกันอาจจะรักกันดูดดื่มปานจะกลืนเพราะรูปสวยด้วยกันทั้งคู่ แต่ขอโทษต้องกัดก้อนเกลือกินจนตาย ถึงสัญญาเก่าที่เจือด้วยความบริสุทธิ์ของศีลจะดึงรั้งไม่ให้นอกใจกันก็อยู่ร่วมกันอย่างอัตคัดขัดสนผอมแห้งแรงน้อย ก็เป็นเหตุให้เกิดความเบื่อหน่ายกันและกันอันเนื่องจากความเป็นอยู่ได้อีก โดยความไม่สมบูรณ์ของทานศีลภาวนาที่บำเพ็ญมาร่วมกัน คู่รักที่เป็นปุถุชนทั่วไปจึงมักขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลายสิ่ง ที่จะเป็นปัจจัยหล่อเลี้ยงตามวิถีทางธรรมชาติให้มั่นคงในรักต่อกัน หรือให้มีความสุขสดชื่นบำรุงจิตใจกันและกัน ฉะนั้น ถ้าหากอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีปัจจัยปรุงแต่งชนิดที่เป็นกุศลหล่อเลี้ยงให้เกิดความชุ่มชื่นใหม่ๆทวีขึ้นทุกๆวัน ก็เป็นธรรมดาที่ความรักจะโรยราลงตามธรรมชาติใจที่เบื่อหน่ายของเก่าซ้ำซากจำเจ เท่าที่เคยเห็นคู่ที่ติดใจกันและกันโดยเนื้อหนัง เวลาเบื่อจะหน่ายยิ่งกว่าเห็นปลาทูเค็มเล็บยังไม่อยากจะแตะ เงาก็ไม่อยากจะเห็น นี่คือธรรมชาติเสื่อมโทรมทางความรู้สึกในกาม เท่าที่เห็นคู่ที่ทำบุญร่วมกันทุกวัน จะสัมผัสได้ถึงกระแสชนิดหนึ่ง เยือกเย็นอ่อนโยนเป็นธรรมชาติ กระแสชนิดนี้เหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณทั้งฝ่ายชายและหญิงให้เกิดความรู้สึกด้านดีต่อกัน แม้เบื่อกันทางเนื้อหนังแล้วก็ยังน่าจะอุ่นใจเย็นกายไม่รู้สึกรังเกียจอีกฝ่ายเลย เหมือนแต่ละฝ่ายเป็นส่วนเติมความเย็นให้แก่กัน เข้าใกล้กันแล้วไม่ร้อน อยู่ร่วมกันนานแล้วไม่จืดเพราะคอยเติมความเย็นให้ทวีขึ้นเรื่อยๆต้องดูปัจจัยภายในเช่นเจตนาและความใจบุญแท้จริงด้วยนะครับ ชาวพุทธเราหลายคนทีเดียวที่ทำบุญแบบส่งๆหรือทำสักแต่หวังแลกความรักแบบง่ายๆอันนั้นก็ทำบุญแบบไม่ฉลาดนัก และเท่าที่มีโอกาสสัมผัสจริง คู่ที่หมั่นชวนกันภาวนาร่วมกันตลอนหาวัดด้วยกันจะมีสายสัมพันธ์อีกลักษณะหนึ่งให้สัมผัสรู้สึกมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งยิ่งกว่าคู่รักประเภทที่กล่าวมาข้างต้นมาก คือนอกจากกระแสความเยือกเย็นที่สื่อเป็นสายสัมพันธ์เหนียวแน่นแล้ว ยังมีความอบอุ่นมั่นคงอีกชนิดหนึ่ง ให้ความรู้สึกโปร่งเบาปลอดภัยและมีความแน่นอนกว่ากันมาก อยู่ร่วมกันนานๆแล้วเมื่อกระแสจิตจูนตรงกัน ทั้งในระดับของการมีใจเปิดเป็นทานช่างให้ทั้งทรัพยทานอภัยทานวิทยาทานธรรมทาน ทั้งในระดับของการมีใจสะอาดเป็นศีลบริสุทธิ์สว่าง ห่างจากการคลุกกิเลสหยาบหนา ทั้งในระดับของการมีใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ มีความมั่นคงแน่วแน่ในภายในเป็นที่พึ่งให้แก่กันและกันรวมทั้งตัวเองได้ ทั้งในระดับของการมีใจปล่อยวางอย่างเป็นพุทธิปัญญา ไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้ในกันและกันรุนแรง แบบนี้นะครับไปไหนก็เป็นความชุ่มฉ่ำสุขสว่างให้กับทุกที่ทุกคนที่ใกล้ชิด พูดแล้วเหมือนนิยายแต่ก็คือความจริงมีจริงเป็นไปได้จริง ขอให้มีพื้นฐานธรรมะอยู่ในใจของทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง เมื่อมาพบกันรู้จักกันก็เกิดเรื่องจริงที่เหมือนอิงนิยายได้ทั้งนั้น เผลอๆนักประพันธ์จะคาดไม่ถึงจินตนาการไปไม่เจอด้วยซ้ำ เนื่องจากนักประพันธ์ส่วนใหญ่ขาดความเข้าใจที่แท้จริง ว่าคู่อุดมคติตามแนวพุทธแท้ๆนั้น มีองค์ประกอบมีปัจจัยอุดหนุนมาอย่างไร
ก็ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างในนิยาย มีทุกข์และมีสุขเปลี่ยนเวียนเสมอไป ยอมรับและเรียนรู้ให้เข้าใจ นี่คือชีวิต คือความจริงไม่ใช่ความฝัน มีผู้คนมากมายร้อยพันอยู่ร่วมกัน และผูกพันกันในโลกใบนี้นี่คือชีวิต ไม่เคยลงก็คงไม่รู้ ก็ชีวิตคือการต่อสู้ ของทุกคน ต้องอดทนบ นทางชีวิตด้วยกัน เรา
ท่านสามารถติดตามตอนที่เหลือและตอนอื่นๆรวมถึงดาวน์โหลดธรรมะมากมายได้ฟรีที่ jozho.net jozho.net.